ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ซีรีส์ที่ยายอยากดูมากๆก็คือ The Legend of Jewelry หรือชื่อไทยแบบยังไม่ทางการว่า ม่านมุกม่านหยก นำแสดงโดยจ้าวลู่ซือกับหลิวอวี่หนิงจ้า เป็นแนวโรแมนติกดราม่าย้อนยุค บอกเล่าเรื่องราวของตวนอู สาวน้อยที่ดิ้นรนต่อสู้กับโชคชะตา ที่เกิดมาเป็นทาสในฟาร์มมุก ระหว่างพยายามหนีนะคะ นางก็ได้รับความช่วยเหลือจากเยียนจือจิง พ่อค้าใหญ่เจ้าของเรือสำเภาค้าขายทางทะเล และด้วยเห็นถึงพรสวรรค์ในการคัดเลือกมุกของนาง ต่อมาทั้งคู่จึงได้เริ่มผจญภัย สู่การค้าอัญมณีตามเส้นทางสายไหมอันยิ่งใหญ่ พร้อมพัฒนาความสัมพันธ์จากความเกลียดชังไปสู่ความรักอันหวานชื่น ตอนเห็นข่าวว่ายายนอนจ้าวลู่ซือจะโคจรมาพบกับหลิวอวี่หนิงอีกครั้ง ยายเนี่ยโอ้ยดีใจค่ะ ชอบคู่นี้มาตั้งแต่สตรีหาญฉางเกอแล้ว ยังไงเรื่องเนี้ยยายไม่ยอมพลาดแน่นอน ใครเห็นด้วยกับยาย ขอหนึ่งไลค์หรือว่ามาเมนที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ สุดท้าย ยายฝากทุกคนช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย